โยโย่เอ้า ไอโย นี่
ว้าว โย่รับเหนื่อยเลยสิโย่ โย่ ฉันไม่อยากเธออย่ามาเล่นกับฉันนะเธอนิสัยไม่ดีทำแค่ของเล่นฉันไป ไม่ต้องตรวจโควิดนะเดี๋ยวเธอติด โย่ นี่อย่ามาเล่นกับฉันนะฉันไม่ชอบเธอ
มาไปแล้วเดิน
ไม่เล่นเล่นเลย
กลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วนะ เธอโอ้ย
กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วตาม
ไม่อยากให้เจ็บเหรอฉันไม่ง้อเธอหรอก
จะไปไหนกับเขาน่ะ ฮะ เจ้าดำโยโย่ ไปไหนกับเขาเราอ่ะ <laughs> ลองวิ่งมาหาแม่สิ น้องมี่ลองวิ่งมาหาแม่สิ ไปแล้วไปแล้วแนบเลย นี่โย